ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้เกิดความเคยชิน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง รู้เท่าทันการเกิดการดับของใจของเราแล้วหรือยังรู้เท่าทันการเกิดการดับของความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราแล้วหรือยัง อะไรคือสติที่เราสร้างขึ้นมา ความเพียรที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างไร เราพยายามฝึกพยายามศึกษาอบรมใจแก้ไขใจของเราขณะยังมี กำลังอยู่ขยันหมั่นเพียรละความเกียจคร้านเพิ่มความขยัน สร้างความรับผิดชอบ ฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องของเราทุกคน ทำหน้าที่ของเราให้ดีให้ถูกต้อง ทั้งทางด้านรูปธรรมทั้งทางด้านนามธรรม แนวทางมีมานานพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบเอามาเปิดเผย เอามาจำแนกแจกแจง เราจะไปนึกเอาไปคิดเอาไม่ได้เด็ดขาดการประพฤติปฏิบัติใจ เพียงแค่การเกิดความเกิดนั้นก็ปิดกั้นตัวใจเอาไว้ ทั้งที่ยังไม่ได้แยกรูปแยกนามทั้งที่ยังไม่ได้คลายจากความยึดมั่นถือมั่น การเกิดการปรุงการแต่ง เขาก็ปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ เราต้องมาทำความเข้าใจสะสางกายก้อนนี้ของเราว่าวิญญาณในกายของเรา ไอ้ส่วนที่เป็นรูปร่างกายนี้เป็นลักษณะอย่างไรไอ้ส่วนที่เป็นนามธรรมเป็นลักษณะอย่างไร ไอ้ส่วนที่ลึกลงไปตัววิญญาณ ที่เป็นตัวสุดท้ายในขันธ์ห้าเป็นลักษณะอย่างไร การปรุงการแต่งการส่งไปภายนอกนั่นแหละเขาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ชั้นสุดท้าย เรามาคลายขันธ์ห้าแล้วก็มาละกิเลส แล้วก็มาดับความเกิดให้สั้นลงสั้นลงสั้นลง จนกระทั่งเขาก่อตัวเราก็ดับความเกิดเขาก็จะเข้าถึงตัวของเขา ทีนี้เราจะดับละได้หมดเด็ดขาดหรือไม่เท่านั้นเอง อันนี้มันเพียงแค่ชั้นหยาบๆพวกเราก็ยังขัดเกลากันยากอยู่ ก็ต้องพยายามให้ใจน้อมอยู่ในกองบุญกองกุศลเพียงแค่การเจริญสติให้ต่อเนื่อง ก็ยังทำกันยากอยู่มันก็ยากที่จะเข้าใจ มันก็ได้เข้าใจในระดับปัญญาของโลกี จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก จะง่ายสำหรับบุคคลที่มีความเพียรมีความเสียสละฝักใฝ่สนใจ ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ก็ต้องพยายามกันนะไม่เหลือวิสัยแต่ละวันแต่ละวัน ถ้าถึงเวลาก็ย่อมจะเข้าใจไม่ถึงเวลาเราก็ต้องสร้างอานิสงส์สร้างบุญสร้างบารมีของเรา ไม่รู้วันนี้วันพรุ่งนี้ต้องรู้ไม่รู้วันนี้วันเดือนหน้าปีหน้าจะไปต่อเอาภพหน้า ก็ต้องพยายามส่วน ญาติโยมที่มาวัดคณะของอาจารย์ธานินก็ให้บริวารมา ได้ทำบุญให้กับบริวารมาช่วยการช่วยงานแต่ละวันแต่ละวันหลวงพ่อก็ขอขอบใจขอบคุณทุกคน พากัน เอาต้น แก่นาไปปลูกในป่า แสบเข้าไป ตามป่าตรงที่ พอมีช่องว่างลงได้ก็ลงไปให้เทวดาลดน้ำเดี๋ยวเทวดาท่านก็มาลดน้ำให้เอง ลดน้ำแต่ก่อนครั้งแรกครั้งต่อไปเทวดาก็มาลดให้แจมเอาไว้ต้นไหนรอดก็รอดต้นไหนไม่รอดก็ เสริมเติมใหม่ทำธรรมชาติให้น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็พยายามทำความเข้าใจทั้งภายนอกทั้งภายในอย่าไปเกียจคร้านถ้าเกียจคร้านอยู่คนเดียวก็ไม่มีประโยชน์ หนักตัวเองหนักคนอื่นหนักสถานที่เสียดายเวลา เราก็ต้องพยายามกัน นี่ก็ใกล้งานวันที่หนึ่งมีอะไรเราก็ช่วยกันทำสะสางกัน ไอ้ ส่วนต้นวาสนานั้นอาจารย์โกกับสมณเณรก็ช่วยกันเอาไปปลูกรอบห้องน้ำใหม่ให้หน่อยนะ ปลูกรอบห้องน้ำใหม่ให้ ได้สวยในงามในวันข้างหน้าก็เหลืออยู่ไม่เยอะเอาเก็บเอาไว้ไปดับประดา ก็ว่าวันงานก็คงจะเสร็จเรียบร้อยได้ทันการทันงาน มีอะไรเราก็ช่วยกันทั้งพระทั้งเณรทั้งชี ถ้าเอาตั้งแต่ความเกียจคร้านไม่มีความเสียสละ มันก็ลำบากลำบากของผู้อยู่ลำบากของผู้อาศัย ทั้งที่เราก็มาอาศัยอยู่เราก็มีอะไรก็ช่วยกันการประพฤติปฏิบัติก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี นี่ความเสียสละไม่เห็นแก่ตัวเห็นแก่กินแก่นอนเห็นแก่ความเกียจคร้าน คนที่มีบุญมีอานิสงส์จะไม่ได้บอกอยากเลยอะไรที่จะเป็นประโยชน์ก็รีบทำให้เต็มที่ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สมมุติประโยชน์วิมุตติ นั่นแหละอานิสงส์ก็จะเต็มได้เร็วได้ไวสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนกันให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อ